บางทีมันโกรธมากๆเคยนั่งเอา <laughs> มีปัญหาชีวิตอาตมาก็ มันก็ไม่ได้โกรธเรื่องอะไรหรอกมันโกรธเรื่องบางที เป็นเจ้าวาดเนี่ยเป็นทุกข์เหมือนกันนะ แล้วเจ้าวาด มีคนเขามาลักสิ่งของลักก็ลักปลานั่นแหละหลวงพ่อก็มีไปอยู่ที่ไหนก็มี <laughs> สระปลาสระเปลือนั่นแหละ บังเอิญมันไปเห็นเนี่ยโอ้ลูกศิษย์มันลัก มาคอยใส่เบ็ดต้องใส่พวกดางพวกมองพวกอะไรเขาดางเขา เอ๊ะนี่พวกนี้มันเอ๊ะมันก็ลูกศิษย์เนี่ยมันทำไมมันกล้าทำขนาดนี้เห็นกับตาเลยแหละบอกโอ้ยนี่ จะพูดจะว่าก็ เอาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนั่งภาวนา แต่ไปเพ่งเลยทีนี้กะว่าจะเพ่งให้มันรู้สึกตัวบ้าง โอ้ยเป็นไฟขึ้นมาเลยทีนี้6 ทุ่มเราก็นอนไม่ได้ เพ่งมันอยู่กันนะโอ้ มันก็นอนไม่ได้เหมือนกันนะ มันก็สารภาพบาปเหมือนกันมาเก็บเอาของหมดอะ แต่ปรากฏว่ามารับสารภาพไม่ได้อะไรหรอกปลาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ นะคือจิตของคนเราเนี่ยถ้ามัน ไปเพ่งโทษกันเนี่ยมันทุกข์ทั้งนั้นน่ะ อาตมาก็ทุกข์นะทุกข์หนักเลย แก้ทุกข์ได้ยังไงเนี่ยมันจะตายแล้วทุกข์หลักมันร้อนร้อนมากๆก็เลย เราก็ มันจะตายจะยอมตายเพราะอย่างนี้หรือไปให้เขาตายเราจะตายเลย อ๋อนี่นะที่ ได้กินแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะถึงตน อ๋อไปใส่ทุกข์มันเข้าไปมันก็เลยเอาตัวเองก็ร้อนเป็นไฟขึ้นมาเลย ก็เลยแผ่เมตตาเลยเนี่ย ว่ามีธรรมะ มาระลึกได้ว่า ต้องแผ่เมตตาเด้ แผ่ให้สรรพสัตว์จะได้ไป ให้เขาได้มา ที่เขามาเบียดเบียนก็ขอให้พวกเจ้าอย่าได้ไปถูกนั่นเขา ไปกินเบ็ดกินอะไรเขาอย่าไป โดนนั่นเขาเขาดักไว้ก็อย่าไปเข้าไปแผ่เมตตาไปเพราะงั้น เตือนขึ้นมามันจะตายแล้วล่ะแผ่ไปเมตตาแผ่เมตตากันให้แก่สรรพสัตว์ แผ่ไปแผ่ไปเย็นกลับขึ้นมาแล้วทีนี้ ไอ้ตอนร้อนๆน่ะเพราะเพ่งกะว่าจะให้มันรู้สึกตัวนั่นแหละ มันก็รู้จริงๆอ่ะ มันเห็นเลยว่าหลวงพ่อน่ะ ตาโอ้ยเหมือนกับยักษ์กมารเอาไงจ้องมันจนนอนไม่ได้เหมือนกันมันอ่ะ จะตายเหมือนกันมันก็ต้องมาเอาออกเหมือนกัน นี่แหละดูเลย การเพ่งโทษกันเนี่ยโยมจะไปคิดว่ามันไม่ถึงกันเนี่ยนะ ถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าเพ่งโทษกันนะดีที่สุด เมตตากันเป็นสุขแผ่เมตตาให้กันและกัน เป็นสุขจริงๆอันนี้ เดี๋ยวนี้ก็เลยเลิกแล้วบอกโอ้ไม่เอาละเมตตาดีกว่า เป็นโทษมากจริงๆทุกข์โอ้ทุกข์มากเลยนะ ร้อนขึ้นมาเขาร้อนยังไงเราก็ร้อนอย่างนั้น เขาทุกข์จนนอนไม่ได้เราก็นอนไม่ได้6 ทุ่มเลยนะ <laughs> จนมันมาเอาออกหมดพวกนั้นนะ เอาออกหมดไอ้พวกมันดักมาเอาใส่ ดักไว้ดักปลาไว้มาลักมาโอ้ ปรากฏว่าไม่ได้ทั้งตัวไม่มีเลย ปลาเยอะแยะนะเต็มเหมือนก็อยู่ในสระเราอย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างนั้นนี่แหละเห็นเลยว่าโอ้ เป็นบาปจริงๆตั้งแต่นั้นมา การเพ่งโทษโกรธกันไม่ดีเลยนะ เราก็ไม่กล้าเพ่งโทษใครเลยทีนี้ แต่ว่าไปห้ามไม่ได้ก็คือห้ามคนไม่ให้เพ่งโทษ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพ่งโทษก็ช่าง เขาจะติจะนินทาด่าก็ช่างแต่เราอย่าไปนินทาด่าเขา เราอย่าไปเพ่งโทษโกรธเขาเราเป็นทุกข์นะ เราอยู่เป็นสุขก็ต้องแผ่เมตตาแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีทุกข์กายทุกข์ใจ แผ่ไปอย่างนี้แล้วโอ้มีความสุข เราก็ไม่มีทุกข์ไม่มีเดือดร้อน แล้วก็แผ่ไปให้ผู้ที่กำลังทุกข์ให้หายทุกข์ ผู้ที่มีสุขก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดใครปรารถนา อะไรทุกอย่างก็ขอให้เขาได้สำเร็จสำเร็จกันนั่นแหละทีนี้โอ้เป็นสุข เบิกบานทันทีเลยนี่เรียกว่าการกระทำดี